ออกมาสวน นะโทนี่หรือทักษิณทำนองว่าทำไมต้องมาเอ่ยชื่อเธอในคลับเฮาส์เมื่อคืนนี้ นะจะเปรียบเทียบโรงพยาบาลสนามทำไมต้องมาเปรียบกับเธอ นะทำไมต้องบอกว่าเนี่ยถ้าทำไม่เป็นก็ไปให้พิมรี่พายเนี่ยทำให้ดูอ่ะ อย่าเอาเธอเอาอย่าเอาอย่าเอาชื่อของเธอไปเกี่ยวข้องเธอโดนทัวร์ลง แล้วเธอก็มาอัดทักษิณหนักเลยสวน นะครับ นะครับก็เกิดวิวาทะก็เอากันหนักแล้วครับ นะ เพราะเมื่อคืนนี้อ่าอ่าคุณทักษิณก็ได้มีการพูดถึงคุณพิมรี่พาย นะเอ่อเดี๋ยวก็ นะก็ก็พูดถึงทำนองว่าถ้ารัฐบาลทำไม่เป็นเรื่องเตียงสนามเนี่ย นะก็ลองไปให้พิมรี่พายช่วย นะนะครับนะเขาก็พูดยกย่องนะผมผมไม่ได้เข้าข้างโทนี่นะผมว่าโทนี่เขาก็พูดยกย่องว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยโอเค นะครับ นะครับเป็นคนเก่ง นะครับก็ไปลองไปปรึกษาหรือให้พิมรี่พายทำให้แต่ปรากฏคุณพิมรี่พายเขาบอกว่าเขาก็โดนฝ่ายพวกอีกฝั่งหนึ่ง นะนะก็เขามีก็เรียกฝั่ง สามนิ้วกับฝั่งสลิมเขาบอกโดนฝั่งสลิมนี่เล่นซะน่วม เขาก็เลยบอกว่าเขาอยู่ยากลำบาก นะอย่าพยายามเอาตัวพิมรี่พายไปโยงกับการเมืองเขาอยู่ลำบากเขาจะทำมาหากินจะทำบุญอะไรก็ว่าไปแต่คำพูดคำจาของคุณพิมรี่พายก็ค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรงกองเชียร์โทนี่ทักษิณหรือกองเชียร์ราษฎรสามนิ้วผมว่าเขาอาจจะไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่เพราะว่าคุณพิมรี่พายก็เป็นพูดจาแรงคือปกติเธอก็เป็นคนปาก ปากปากกล้าอยู่แล้ว นะ นะครับนะฮะปากปากกล้าอยู่แล้ว นะครับนะครับแล้วเพราะฉะนั้นก็พอมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็แบบยังไงอ่ะโอ้โหแกก็เผ็ดร้อนอ่ะสวนทักษิณ นะครับพิมรี่พายก็ถือว่ามี เอฟ ซี เยอะโทนี่ก็เยอะ สามนิ้วก็เยอะเพราะนั้น นะครับอ่า นะครับงานนี้ก็ จะเชียร์ใครก็ตามสบายนะแต่ผมว่าคุณพิมรี่พายแกพูดแรงมากนะก็เป็นนิสัยแกแกก็สวนกลับทักษิณเลยอย่าเอาชื่อฉันไปยุ่งเกี่ยว นะ ฉันจะทำบงทำทานอะไรอะไรก็ว่าไปนะแต่คุณทักษิณเขาก็แค่อ้างนะครับแค่พูดถึงว่าชื่นชมนะครับว่าแกทำดี ทำเตียงทำอะไรต่างๆเนี่ยราคาถูกผมว่าเขาก็ไม่ได้นะถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมก็ไม่อยากให้ทั้งพิมรี่พายและโทนี่หรือทักษิณหรือกองเชียร์มาทะเลาะกันเพราะ ต่างคนต่างหวังดีต่อประเทศชาตินะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะการทะเลาะกัน นะครับแล้วก็คุณพิมรี่พายก็ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าคุณโทนี่หรือคุณทักษิณนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อดีตนายกรัฐมนตรี นะครับ นะครับเพราะนั้นก็การพูดการอะไรก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวทำไปทำมานะ นะครับมันก็จะเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาพอเกิดขัดแย้งขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ต่อไปเนี่ยมันอาจจะกระทบกับการทำธุรกิจอะไรของคุณพิมรี่พายก็ได้ถึงดังแล้วก็ไม่แน่มันอาจจะ ลดลงมาก็ได้ไม่แน่นะครับ นะก็ต้องระมัดระวังคือเหตุที่โทนี่เนี่ยเขาเอาโครงการต่างๆของพิมรี่พายมาเปรียบเทียบเพราะอะไรเพราะ พิมรี่พายจะทำบุญที่ไหนเนี่ยก็ต้องไปไงมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีทำเป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆนะแล้วก็ออกทางโซเชียลมีเดีย นะครับแต่ถ้าทำเงียบๆไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้มีพิธีรีตองไม่มีการทำคลิปทำอะไรต่างๆเป็น โฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย นะเพื่อสร้างภาพเนี่ยมันก็คงไม่มีใครไปเปรียบเทียบแต่พิมรี่พายเนี่ยก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นการสร้างภาพ คือการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมีการวางแผนทำเป็นโฆษณา ประชาสัมพันธ์นะเพื่อ เรียกเรตติ้งคือไม่ใช่ทำบุญแบบทั่วๆไปอ่ะ คือทำบุญทั่วๆไปก็เอาเอาเงินไปให้เอาอะไรต่างๆจบไอ้นี่มันโอ้โหทำเป็นเหมือนหนังโฆษณาเป็น storyboard เป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคุณก็ต้องการให้ โซเชียลมีเดียเนี่ยได้เข้าถึงได้เห็นผลงานของคุณเพราะว่าคุณทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรต่างๆเป็นอะไรต่างๆมีบทละครเป็นอะไรต่างๆคือมันไม่ใช่การทำบุญแบบปกติ เป็นการทำบุญแบบต้องให้มีภาพลักษณ์ด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด คือทำทำทำบุญแล้วให้คนรู้ด้วยมีภาพลักษณ์เป็นเหมือนหนังโฆษณาเป็นหนังสั้นหนังอะไรต่างๆ ก็เหมือนกับบริษัทใหญ่ๆเวลาแจกผ้าห่ม นะยกตัวอย่างเลยอย่างแจกผ้าห่มอย่างเช่น พวกเบียร์เหล้าต่างๆเห็นนะ ทั้งเบียร์เหล้าเวลาเขาแจกผ้าห่มเขาก็ต้องมีภาพมีช้างมีอะไรต่างๆมีคนไปแจกแจกผ้าห่มผ้าห่มทำเป็นหนังเหมือนหนังโฆษณา นะครับเพราะต้องการให้คนเห็น ผลิตภัณฑ์เห็นแบรนด์เพราะตัวคุณพิมพ์พิมรี่พายแกก็ขายของออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทำเป็นหนังโฆษณาประชาสัมพันธ์คนก็เห็นเข้าถึงคนก็ชอบไปซื้อสินค้าของเธอมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ คุณโทนี่หรือคุณทักษิณเนี่ยเอาพิมรี่พายไปพูดเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ นะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ นะครับผมอยากจะฝากไปยังพิมรี่พายว่าลองให้ทบทวนดูนะครับว่าการที่มาตอบโต้คุณโทนี่เนี่ย มันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบนะเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะเพราะว่าต่างคนต่างมีกองเชียร์เยอะผมก็คงไม่กล้าพูดเยอะแต่ผมบอกนะครับว่าในเมื่อการทำบุญของคุณเนี่ย มันไม่ใช่การทำบุญเหมือนชาวบ้านทั่วไปคุณมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีการถ่ายทำทำเป็นเหมือน storyboard ทำเป็นหนังเป็นภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะคนก็ก็เห็น มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะเอาไปเปรียบเทียบ นะเหมือนกับคุณไปช่วยเนี่ยบนบนดอยอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วคุณก็ไปทำเรื่องโซลาร์เซลล์อ่ะคุณก็ทำเป็นหนังโฆษณาหนังสั้น คนก็ไปเปรียบเทียบกับส่วนราชการ นะครับเพราะคุณก็ต้องย่อมรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณไปทำอะไรต่างๆเนี่ย การเมืองก็ต้องเอาไปโยงเพราะคุณโดนโยงตั้งแต่แรกแล้วครั้งแรกก็คือที่คุณไปขึ้นบนภูเขาจำได้ไหมแล้วคุณก็ไปทำอะไรเนี่ยไอ้ทำไอ้ไอ้โซลาร์เซลล์อ่ะคุณก็โดนโยงไปแล้ว นะครับหลังจากนั้นคุณก็ไปทำอีกที่คลองเตยคุณก็โดนโยงอีกครับ กรุงเทพมหานครก็เต้นผาง นะตอนนั้นโทนี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรถึงเรื่องคุณเลยแต่ โซเชียลมีเดียสื่อเขาก็ไปเล่นอีก นะครับต่อมาคุณก็มาทำเรื่องอะไรเตียงสนาม ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็ไปเทียบกับบุษราคำ นะที่เมืองทองธานีของรัฐบาลนะครับว่าราคาต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณย่อมรู้เลยครับว่าวันข้างหน้าย่อมเล็งเห็นผลว่าต้องต้องถูกนักการเมืองเอาไปโยงเพราะฉะนั้นคุณไม่น่ามาโกรธหรือโมโห น่าจะควบคุมตัวเองนะแล้วก็ เข้าใจ นะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำแบบนี้ทำเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำบุญเนี่ยคือไม่ใช่ทำบุญแบบเงียบๆถ้าทำบุญเงียบๆคุณไม่ได้ออกสื่อออกอะไรต่างๆไม่ทำคลิปทำหนังสั้นเนี่ยคงไม่มีใครไปยุ่งกับคุณหรอกอันนี้นี่ผมคิดเองนะ ผมว่าคุณเป็นคนเก่งนะแล้วก็เป็นคนดีทำบุญทำทานอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ โทนี่พูดถึงคุณเนี่ยผมก็ฟังโทนี่นะผมไม่ได้เชียร์โทนี่และผมไม่ใช่ เอฟ ซี โทนี่ด้วย นะครับ นะผมไม่ใช่ เอฟ ซี โทนี่ นะครับแต่ผมฟังโทนี่เขาเนี่ยเขาก็พูดดีนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้ารัฐบาลทำไม่เป็นหรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ไปปรึกษาพิมรี่พายผมว่าดีนะผมไม่ไม่เห็นจะโยงการเมืองอะไรเขาแค่พูดถึงคุณ นะในทางที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาคุณตอบโต้กลับเนี่ยมันดูแรงไปนะหลายๆคนบอกว่าอ่าเยอะไปหรือเปล่าก็ฝากพิมรี่พายนะเป็นคนเก่งนะครับ แต่ระวังนะครับ นะฮะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการทำบุญของคุณมันเป็นการทำบุญแบบมีการสร้างภาพคู่กันไปด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ทำบุญแบบไม่ได้ทำคลิปอันนี้มีการทำคลิป นะเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยเนี่ยนะครับว่าคุณได้บริจาคเงินแล้วเท่านั้นเท่านี้เป็นหลักแสนไม่ใช่หลักพันนะเว้ยกูไม่ได้กูไม่ได้ลงทุนไม่ได้บริจาคทีละหลักพันนะเว้ยกูลงเป็นแสน นี่กูช่วยที่นั่นที่นี่ทำเป็นหนังเป็นอะไรต่างๆเพราะอะไรเพราะการสร้างภาพแบบนี้มันทำให้คุณไปไง ได้รับความน่าเชื่อถือ นะแล้วคุณก็ขายของได้ครับจริงๆแล้วคุณก็ทำเพื่ออะไรเพื่อให้คุณขายของได้ตรงๆอ่ะพูดง่ายเพราะคุณเป็นแม่ค้า แต่ถามว่าผิดไม่ผิดครับเป็นเรื่องที่ดีครับแต่คุณก็ต้องได้รับผลกระทบอ่ะ มันไม่มีหรอกครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยที่คุณได้ประโยชน์มหาศาลนะมีคนหลงเชื่อและมีคนเชื่อและมีคนมาซื้อสินค้าคุณมันก็ต้องมี คนไป อ้างอิงอะไรต่างๆบ้างเพราะมันเป็นมันเป็นคุณกลายเป็นแม่ค้าเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากนะคุณพิมรี่พายนะ นะครับ ถ้าไม่อยากให้ คุณโทนี่หรือนักการเมืองเนี่ยหรือคนอื่นก็เอาไปไปไปอะไรไปขยายต่อเป็นประเด็นการเมืองเนี่ยคุณก็ทำบุญเงียบๆนะคุณไม่ต้องไปทำเป็นหนังสั้นไม่ต้องไปโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วครับเงียบๆไปเลยรับรองครับไม่เป็นข่าว นะคุณได้ประโยชน์ครับ จากการที่คุณคนเข้าไปดูคลิปดูอะไรต่างๆของคุณเนี่ยคนก็ไปซื้อสินค้าคุณเยอะคุณก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะและการที่คุณมาสวนโทนี่งานนี้ก็ผมว่าก็ต้องต้องคิดให้ดีนะ นะครับผมชื่นชมว่าน้องพิมพ์เนี่ยเป็นคนเก่งแต่ต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็การใช้คำพูดรุนแรง หรือคำพูดหยาบคายต่างๆเนี่ยในการในการที่คุณพูดทางโซเชียลเนี่ยพูดได้แต่ถ้าคุณไปพูดกับอดีตนายกรัฐมนตรีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อ่าหรือพลเอกประยุทธ์ หรือใครแต่ใครก็แล้วแต่ อ่าคุณต้องระมัดระวังว่าสิ่งที่ตามมามันเป็นยังไงนะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องนี้นะครับนะยอดขายอะไรต่างๆจะกระทบไหม นะครับผมว่าลองคิดดูนะความจริงนิ่งๆนะก็เราก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ไป นะครับเราก็ได้ประโยชน์อะความดังของเราอะนะเออแล้วเธอก็พูดแรงๆก็แล้วแต่เธอนะ นะคนดังๆ หลายๆคนนะครับออนไลน์นะครับขายของออนไลน์นะครับขึ้นเร็วก็ลงเร็วนะครับไม่แน่นะอย่าไปคิดนะว่าจะค้างฟ้านะครับ ไม่เป็นศัตรูดีที่สุดแล้วก็ผมฟังโทนี่แล้วโทนี่ก็ไม่ได้ อ่าเอาคุณไปเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรเลยเขาแค่พูดยกตัวอย่างว่าเออคุณเป็นคนเก่งคนดีแค่นั้นอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องโทนี่ นะครับชัดเจนนะครับ